พรรคชาติพัฒนาเสนอแนวทางการยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เน้นความเป็นกลางและเท่าเทียมกัน เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนในอดีต ขณะที่พรรคพลังชลกังวลการใช้กฎอัยการศึก อาจกระทบต่อการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและพรรคการเมือง การเชิญพรรคการเมืองเข้ารับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะประกอบการยกร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ วันนี้เชิญตัวแทนจากพรรคชาติพัฒนาและพรรคพลังชลเข้าร่วมหารือ โดยนายวรรณรัตน์ ชาญนุกูล หัวหน้าพรรคชาติพัฒนา เสนอให้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นกลางและเท่าเทียมกัน เพื่อไม่ให้เกิดทางตันเหมือนในอดีต โดยเฉพาะการตรวจสอบการทุจริตต้องทำอย่างเสมอภาค ภายใต้บทลงโทษที่เท่าเทียมกัน และองค์กรอิสระต้องถูกตรวจสอบได้ ขณะเดียวกันควรกำหนดกรอบการใช้นโยบายประชานิยมของฝ่ายบริหารต้องผ่านการเห็นชอบจากรัฐสภา ด้านพรรคพลังชลเสนอให้เพิ่มบทลงโทษการซื้อสิทธิ์ขายเสียง และเปลี่ยนระบบการเลือกตั้งเป็นแบบเขตเดียวเบอร์เดียว ขณะที่การทำงานของสสต้องมีความเป็นอิสระ โดยเฉพาะในการออกกฎหมาย พร้อมกันนี้แสดงความกังวลต่อการบังคับใช้กฎหมาย อัยการศึกที่อาจกระทบต่อการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนและพรรคการเมือง